โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้ก็ผมนะครับกังฟูนะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนนะครับมาเล่น XSHOT นะครับด่าน Godzilla กันนั่นเองนะฮะ ก็ อันนี้ผมเพิ่ง เล่นเป็นครั้งที่2นะครับครั้งแรกเล่นเป็น เล่นกับเพื่อนนะครับครั้งนี้ผมเล่นคนเดียวนะคือมันเล่นคนเดียวกับใครก็ไม่รู้อะไม่รู้จักอะ โอเค ทำไมรู้สึกว่าเสียงมันดังๆวะ ด้านนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันบั๊กระเบิดได้หรือเปล่าอะแต่ว่าผมแม่งบั๊กไม่ได้อะ ผมเคยเล่นแล้วมันบั๊กไม่ได้อะมันกด มันบั๊กไม่ได้ครับผมก็เลยไม่บั๊กก็ได้แต่ยิงสดๆเนี่ย แต่ยิงสดๆก็แรงอยู่นะเนี่ย damage เขา เอ้ยมันมีคนบั๊กระเบิดน้ำแข็งนี่ เรามาดูว่าเราจะใช้เวลากี่นาทีนะครับในการลงด่านนี้นะครับ มีอะไรก็ปาเลยก็ได้นะครับยัดให้หมดยัดให้หมด ตอนนี้ผมถ่ายเป็นประมาณบ่ายหนึ่งนะครับผมถ่ายตอนบ่ายหนึ่งนะ คือแบบเพิ่งตื่นมาแล้วก็อาบน้ำอะไรก็มาถ่ายคลิปเลยนะครับหลังจากคลิปมัมมี่เมื่อคืนนี่คือดูด พลังงานเยอะมากเลยอะ แล้วถ่ายตอนตีหนึ่งอะ <laughs> คือโคตรง่วงอะ ผมไม่ยืนจ่อบอสอย่างนี้เลยวะมาดิเดี๋ยวยืนจ่อได้มา ยิงห่ำไหมครับทุกคนยิงห่ำไหม แต่ยิงตรงนี้มันไม่โดนระเบิดไม่โดนอะไรเลยวะ ไอ้เหี้ยไปยืนหลบหลังกำแพงเงี้ยไม่โดนนะแต่พอมายืนใต้บอสไม่โดนระเบิดไม่โดนอะไรเลย อัดไปครับทุกคน โอเค เดี๋ยวมันจะปล่อยลูกน้องมานะครับให้เราง้างหอกรอเลย นี่ไงลูกน้องมันมาละ โอเค มันดึกจังอ่ะ โอเคถึกมากนะ ยังไงต่อ โอเคครับ เฮ้ย เสียงอะไรมันในข้างไหนวะเนี่ย โอเคครับ ฮะ มีบอลอะไรเกิดวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยวับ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  มันดูว่าใช้เวลาไปกี่นาทีนะสำหรับบอสตัวนี้นะ Godzilla โหระเบิดลิ้มบนแม่งปลามันไม่เข้าเลยวะ ยิงกันเปื่อยผมว่าดูทรงแล้ว โอเค โอเคครับทุกคนใกล้ตายนะครับ หลังจากที่แบบเราโห ยืนยิงกันมันมาแสนนานนะครับ โอเคผมอาจจะเล่นคลิปที่ผ่านมานะครับเพราะมันค่อนข้างนานนะครับ กลัวทุกคนอาจจะเบื่อได้นะครับ ผมก็เลยเล่นคลิปไว้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาลองเปิดของดูนะครับ ว่าจะได้อะไรนะครับ ดูว่ามันจะคุ้มกับที่เรานั่งเสียเวลาเล่นหรือเปล่านะครับ โหนานมากประมาณ10 กว่านาทีปะ เดี๋ยวเราเปิดของดูครับ โอเค วิได้หน้ากากว่ะ โอเคครับก็โอเคนะว่า โอเคครับ ยังไงคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ